ระวังไว้หากไม่ใช้ครีมกันแดดมะเร็งฝ้ากระหน้าหมองคล้ำผิวแก่ก่อนวัยปัญหาเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆค่ะหากไม่ทาครีมกันแดดก่อนไปชมคลิปนะคะฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะปัญหาที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่ทาครีมกันแดดนั้นนะคะมีมากมายหลายอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งในระยะสั้นไปจนถึงระยะยาวค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ้าโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนยิ่งจะส่งผลกระทบมากเป็นพิเศษค่ะริ้วรอยถ้าหากเราละเลยการทาครีมกันแดดรังสี UV ก็จะทำให้หน้าของเราดูแก่เหี่ยวย่นแล้วก็มีริ้วรอยได้ง่ายค่ะผิวไหม้จากแดดสามารถพบเจอได้ทั่วไปจากการทำกิจกรรมกลางแจ้งผิวหมองคล้ำเกิดจากการที่ผิวของเรานั้นโดนทำร้ายจากแสงแดดสะสมเป็นระยะเวลานานๆมะเร็งผิวหนังถือเป็นปัญหาร้ายแรงที่ไม่ควรจะมองข้ามเด็ดขาดค่ะเพราะถ้าผิวของเราไม่ได้รับการป้องกันแสงแดดแล้วก็รังสีก็จะเข้ามาทำร้ายผิวเพื่อนๆชาวสูงวัยคะเมื่อรู้ถึงอันตรายร้ายแรงของแสงแดดแล้วก่อนออกจากบ้านทุกครั้งอย่าลืมนะคะทาครีมกันแดดด้วยค่ะ